ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ถือลูกสาวสุดที่รักของเธอไว้สิ
มา ยายเดี๋ยวเราจะทำโพลมานี่ก่อน
ทีเวลาพ่อเธออุ้มไม่ร้อง
ที่หนูทำอะไรมันนานน่าสงสารมาก
หนูไปอุ้ม คุณสามารถไม่ใช่ โพคาเฟ่สนามฟุตบอลวัดอารามนี่ไงมีค่ะ
เฮ้ยทำไมมันถึงรู้ว่าเก่งนะ
นี่ 60กว่าก็คือคาเฟ่ มันไม่ต้องมันบอกแล้วนี่ไงวัดคือ 7% สนามฟุตซอลคือ20ใครจัดใครทำให้คิวทำให้ปะเนี่ยหรือมันมีให้มันเอง ขำพี่พีตลก
ไม่คะแนนนั้นเป็นคะแนน
อ๋อคิวทำให้มันทำโพลได้ว่าเราให้แบบ
ใช่เหรอ
ใช่
หนู
ขอบคุณคิวยังคะ
หนูซื้อเสียงหรือเปล่า มันถึงออกแบบเมื่อกี้อะ
ไทยแลนด์ตั้งโต๊ะแป๊บนึงนะ
<laughs>
<laughs> พีทบอกว่าเอาพีทออกไปจากหน้าจอได้ไหม ใช่ไหม
จริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเหนื่อยมากเลยเขาบอกว่าอันนี้เป็นของเรานะ
พี่พีท อาทิตย์ที่ผ่านมาหนูก็เหนื่อยเหมือนกัน
จริง
พี่พีทหนูให้หมาหนูซื้อให้หมาแต่หนูยังไม่ให้มัน
เอ้ยเอ้ย ยาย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 
ยายต้องสอบได้ที่หนึ่งก่อน
ยาย ยายยายยาย เดี๋ยวนะ
คิวฉันไปกดตุ๊กตามาที่เซ็นทรัลอีทวิวปังมาก
แต่จริงๆอ่ะลืมเมื่อกี้ลืมช้อยว่าใครจะเอาที่โรงพยาบาลไหมเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ
มันพอไหมล่ะจะจัดข้างบนเหรอเกรงใจที่บ้านที่โรงพยาบาล
ข้างบนห้องประชุมรับได้500 เลยนะ
ยายก็คงไม่ได้มาแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องพี่จัดที่โรงพยาบาล
อาหารอร่อยด้วย
ยายไม่เป็นไรนะ
แล้วถ้าสมมติคนเยอะก็ไปอยู่ที่ลานดาดฟ้าข้างบน
ยาย ไม่ได้มานะ ยายไปยืนต้อนรับอยู่หน้าโรงพยาบาลได้ไหม
<laughs>
ยายไม่ต้องไปหรอก จัดงานแต่งหรอคะ
ในโรงพยาบาล
ทำไม
จัดบริจาคเลือดก่อนไหม จัดบริจาค
พี่พีเริ่มคนแรก
จัดบริจาคเลือด
พี่พีกล้าไหมล่ะ
แล้วก็
หนูบริจาคไม่ได้เพราะหนูเป็นไทรอยด์ ไม่งั้นน่ะชีวิตเนี่ยหนูคงบริจาคจนได้เข็มไปละ มันจะได้ถ้าเกิดใครบริจาคของเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยว
ยายเหม็นลูกตามากเลยอ่ะ
หนูจะลุก
หนูเป็นไฮเปอร์หนูอยู่นี่ไม่ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเขาเอาไขควงไปเก็บหนูอยู่ตรงนี้กัน
ไม่พี่พีชยังไม่ต้องเก็บไขควงพี่พีชอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลืมนะ
พ่อด่าเองก็ไม่มีอะไรมาก หนูก็จะบอกว่าอ๋อพี่พีชพ่อก็จะบอกว่าอ๋อ
<laughs> นี่มีของจะอวดด้วยครับ
คาเฟ่ดีกว่าต่อพร้อมค่ะอยากบริจาคพี่พีทหนูว่าพี่พีทอะช่วยบริจาคเลือดจากที่โรงพยาบาลแล้วพี่พีทยืนอยู่ที่บูธ
อ่า นี่อัน ฮะ
ช่วยบริจาคเข้าแล้วให้คนไปเผื่อใครที่ไปบริจาคได้ให้ไปเจอพี่พีทพี่พีทน่าจะได้หลายถุง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรามาทำว่าวันไหนดี
อันนั้นน่ะคืออีกเรื่องหนึ่ง
ย้ายไปข้างล่างก่อนนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยยายแพมเพิร์สหลุด
ยายมานี่ ยาย เขาวิ่งตามพ่อเขาไปแล้วอ่ะ
มาไงมา
อันนั้นเอาไว้ที่หลังเลยเรื่อยเปื่อยมากจริงๆพี่พีคือพาพูดไปเรื่อยเลยนะตอนเนี้ยออกไปนอกทะเลละ อะไรนะพี่พีอ้อนหนูหรือยัง พี่พีเขาบอกว่าพี่พีอ้อนหนูหรือยัง
อ๋อทุกวันเลย
พี่พีอ้อนหนูเดี๋ยวนี้เลยพี่พีอ้อนหนูหรือยัง ยายมานี่ค่ะมานี่ค่ะมาใส่แพมเพิร์สค่ะมานี่ค่ะ เฮ้ยเขาให้สุกี้หม้อใหญ่อ่ะ มา
ไหน เดี๋ยวนะเราได้ผลโหวตแล้วใช่ไหม
พี่พีใส่แพมเพิร์สให้ยายก่อน
ไหน ขอดูผลโหวตก่อน
พี่พีท
ทำไงอะครับ มา
เอาหางใส่เข้าไป เอาหาง
ไม่เป็น ยายใจเย็นสิ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
รูดให้มันแน่นกว่านั้น ยาย
โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาให้แน่นกว่านี้หน่อย
โอเค
ลูกเล็กเด็กแดงเอ็นดูไหม
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราดูกดโพล
ซ้อมเรียกลูกเหรอ
เรากดดูโพลไงนะ
กดตรงนั้นใช่โต๊ะแล้วก็ ข้อความ เห็นไหมคาเฟ่
ไม่มันต้องเริ่มก่อนปะ เริ่ม
เธอไม่ได้เขียนโรงพยาบาลให้คิวจัดค่ะให้คิวทำคิวทำให้หน่อยมีโรงพยาบาลให้หนึ่งปะ
อ้าวมีคนปิดของเราออก
ฉันให้แค่100 เท่านั้นพอเธอ มันดูแลเขาดูแลเขาไม่ถึง เธอจะเอากี่คนคะ
เอาตามที่ผมบอกเลย
300 300 เลยไหม
<laughs> คาเฟ่83%หรอ
คาเฟ่เขายังไปถ่ายรูปได้โรงพยาบาลเขาถ่ายรูปอะไรเราเกรงใจคนไข้
ไม่นี่คือจากคนโหวตทั้งหมดกี่คนอะ
อันนี้เริ่มใหม่อ่ะเริ่มเอาปิดออกมาก่อน
โอเคค่ะ
กดเถอะไม่ ยกเลิกยกเลิกแล้วก็กดข้างบนหน้าจอ
ลง
เวอร์
เริ่มเลย
อ่ะเขาอยากแหละอ่ะ
เริ่ม อะไรเหรอ
ปิดข้างบนไม่เดี๋ยวเอาปิดลงมา
อ๋อโอเค
โรงพยาบาลมันดีนะไม่ได้นะ สงเกรงใจลูกพนักคนไข้จริง
พันคนเหรออ๋อ100 100
อย่าขยับอันนี้
ไม่แต่ว่า เราจะมีของเซอร์ไพรส์ด้วย
เฮ้ยมีทำเยอะอ่ะหนูจ่ายเยอะอยู่นะ
จริงๆไม่เดี๋ยวเขาจ่ายเอง
เราผ่านกัน
อืมได้
เพราะหนูบอกทุกไม่เอางี้หนูจ่าย 10% พี่พีจ่าย90
อ่ะได้ได้ได้เพื่อทุกคน นี่อันนี้เป็นการ์ดอันใหม่ จริงไม่โรงพยาบาลโหวตเลยครับโหวตเลย
จริงๆลอยแล้วหลายรอบมันก็ยังดีกว่าปะ
ฮะ
ถ้าหนูเป็นคนไข้นะหนูร้องเรียนเลยจัด
ร้อย
meeting ในโรงพยาบาล
สรุปว่าได้สนามฟุตซอลข้าง
ไม่เดี๋ยวลองถามคาเฟ่ที่หนูบอกอ่ะ พี่อยากเขย่าโตสิเอามัน
ๆหรือเราจะจัดแล้วก็สั่ง หมูกระทะมากิน
ให้พี่จุ๋มหมักหมูกระทะได้ปะ
อะไรแบบวันนั้นอะแบบปีใหม่อะแบบตอนปีใหม่
พี่พีทอย่าหาทำจริงพ่อแม่จะโกรธหนูเอานะเฮ้ยเขาให้ตุ๊กตาหมีอ่ะ
ขอบคุณครับ
ยายวันนี้ฉันมีดอกไม้มาหนึ่งช่อ
นี่หมูกระทะมาแล้ว <laughs> มอบสุกี้
พรุ่งนี้หนูก็เจอพี่พีทอีกนะจริงๆช่วงนี้พี่พีทบอกว่าพี่พีทจะไม่ยุ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่พีทเขาจะไม่ยุ่งจริงไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมยาย
ใช่เขาเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้ว
ก็คือยุ่งตลอดเสมอต้นเสมอปลาย พี่พีทมีความเห็นคิวยังอยู่ป่ะคิว พี่พีทบอกว่าตูดท้ายรถคิวหายได้ยังไงอ่ะพี่พีทบอกว่าพี่จะเอาของพี่พีทให้อ่ะ
ไม่มันใส่กันไม่ได้
เขารีบเลยนะ
<laughs>
เราต้องรีบพูดดิว่าเอาของพี่ไหม ก็เลยเมื่อมันใส่กันไม่ได้อ่ะ เราจะได้ดูดีวายพี่พีใจอะไรนะ
ใจดี
ใจดีมากรีบปักหมุดตัวเองอะมารีบปักหมุดตัวเองพี่พีจะหนีทำไมเขาอยากเจอพี่พีพี่พีต้องเข้ามาให้เขาเจอสิ
ก็ในรอบเกือบหนึ่งเดือน
บอกว่าร้องเพลงแม่หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ฉันคือผู้หญิงสายเปย์
ไม่ได้
เอาท่อนในนี้ดีกว่า
ลำไยช่วยหน่อย
มีท่อนไหนคิวมีท่อนแม่ที่ท่อนไหนที่พี่พีน่าจะร้องได้หน่อย
ไม่
ท่องอะขยันก็ได้อะ
ไม่
เราอย่าเขย่าตัวสิคะ
ร้านหมูกระทะไม่คือเราอ่ะสั่ง
เราเหมาร้านหมูกระทะไปละ
เรา
ไปเดี๋ยวเราเหมาก๋วยเตี๋ยวพี่บี
ถ้า ไม่เราไปเอาลานอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็สั่งหมูกระทะมาลงเป็นหย่อมหย่อมจริงๆก็เป็นปาร์ตี้
มันไม่สวยกดปฏิเสธ อ่านคอมเมนต์หน่อยหนูมองไม่เห็นอ่ะ
คาเฟ่ดีแล้ว
จริงอย่าไปน้ำเนิมลำบาก
ก็กบอ้อนพี่พีทยัง
พี่พี
หมาเขาเขียนว่าพี่พีทอ้อนกบยัง
พี่พีอ้อนกบอเลยอ่ะ
เขาอ้อนหนูตลอดเลยจริงๆ
อ่ะยายอ้อนพียัง พี
<laughs> น่ารักอ่ะ
ยำยายเธอไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่าเธอน่ารักเธอเหม็นขนาดนี้เขาก็ยังบอกว่าเธอน่ารัก มันเกินไปนะยาย ฉันบอกว่าเขาไม่ได้เจอฉันแต่เขาบอกว่าไม่เห็นลำไยเลยฉันงงมาก คืออะไรเอ่ย
ใช่ไม่เห็นลำไยเลยจริงๆไหน
มีแบบนี้20ตัวโอเคไหม แบบลำไยอย่างนี้ 20 ถ้าสมมติว่ามี20ตัว
อยู่ไหนอะ ไม่มีใครเหมือนลำไยเลย
เลี้ยง20ตัวเลยไหมแบบลำไยน่ะ
ตอนนี้เรามี3ตัว ที่เหมือนลำไย
จริง ก็ขาดอีก17ตัว
ลำไยน่ารักเนอะ
พี่ผีเปิดโรงพยาบาลสัตว์ให้ลำไยสิลำไยจะได้มีคุณหมอประจำตัวประจำตระกูล
แล้วหนูจะไปช่วยบริหารไหมอะ
หนูจะเป็นผอ.โรงพยาบาลหมา
จริงป่ะ
จะเปิดเหรอ เอาคิดให้ดีก่อนพูดนะทุกคนเป็นพยานนะเป็นหมื่นคน
ว่า หนูจะทำมันเจ๊งไหม
เจ๊งเพราะว่าแค่ของหนูก็คือจบละ หนูจะเป็นคนคุมเองเรื่อง เปิดอาบน้ำตัดขนเพิ่มด้วย เอาโปรเจกต์นั้นไปก่อนดีกว่า
โอเคเอาโปรเจกต์นั้นก่อน
เงินอย่าไปลงทุนเยอะ เลยเปื่อยอ่ะ
ก็ เราจะโผล่มาแวบๆแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วนี่สามทุ่มครึ่งแล้ว
เพราะ อะไรคะ
ว่าต้องกลับบ้านพรุ่งนี้ก็ต้อง พรุ่งนี้มีงานวันเกิดพ่อไม่ใช่งานวันเกิดเป็น งานวันเกิดจัดไปแล้วพรุ่งนี้เป็นกินข้าวของที่บ้านครับ
กิน ซึ่งปียดาก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัว อ่ะจบโพลแล้วอ่ะดูเลย คาเฟ่ค่ะยังไงก็คาเฟ่ค่ะ
อุ้ยโรงพยาบาล World Medical ได้เยอะแฮะ
บู พอพี่พีเกรงใจคนไข้
ไม่ไม่
โรงพยาบาลไม่ใช่สถานที่จัดงาน
คาเฟ่ไงก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยทำไมต้องดุด้วย
คาเฟ่มีทั้งแบบเอา indoor outdoor แล้วมันมีคนคอยดูแบบดูแลอย่างอื่นให้เรา
ไม่เดี๋ยวเราอ่ะ
อย่าเขย่าโต๊ะ
จะมีไลฟ์ด้วย เนาะไม่ต้องเศร้านะครับ
เออใช่
<laughs> ไม่ต้องเศร้า
ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปอย่าเศร้าเดี๋ยวต้องคิดก่อนว่าปัญหาตอนที่ว่าใครจะได้มาเนี่ยก็คือยังไง
ใช่ทุกคนจะได้เจอลำไยจริงๆในงานอ่ะ
อุ้ย แย่แล้ว แล้วเป็ดอ่ะไม่มีใครได้เจอเป็ดเหรอ
แต่ถ้าหนูเอาเป็ดไปเป็ดจะหายนะ ไม่เหมือนลำไยนะ เราเอารูปเป็ดไปก็พอละ
เป็ดยังไม่ตาย เป็ดยังไม่ตาย เอาพี่พีถือเดี๋ยวหนูจะไปเอารูปโชว์ว่าวันนี้หนูไปนี่มา
โอ้ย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 โอเค
ระวังกางเกงตัวเองเด้อ
ได้ค่ะ
คิวรูปฉันสวยมากวันนี้
ไม่ เป็ดไม่น่ารักเหมือนที่คิดนะครับจริงๆลำไยน่ารักกว่าเยอะเลย
พูดไปเรื่อย ดูคนสวยประจำบ้านดิ สวยไหม
<laughs> วันนี้ใครอ๋อ
พี่พีสวยไหม
วันนี้ทุกคน
พี่พีสวยไหม
ไม่รู้มีใครเห็นในงานหรือเปล่า
สวยไหม
สวยค่ะ
อ่ะเอาไปตั้งไว้ที่ห้องทำงานนะ
ไม่ใช่ใช่แขวนไว้ในห้องประชุม
อ่ะ ห้องทำงานว่างไหม ห้องนอนไหมปลายเท้าอ่ะปลายเตียงตั้งไว้จะได้เห็นว่าใคร พี่พีทมาตั้งในห้องทำงานนะเดี๋ยวดูให้วาเลนไทน์ปีนี้หนูเอานี้ให้ดีกว่าขอบคุณน้องแก้ม อ่ะ
เดี๋ยวกัน
ตั้งไว้เลยเวลาใครมาคุยงานเขาก็จะได้เห็นตราตรึงว่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มัน เดี๋ยวก่อน มันไหลแป๊บนึงนะ ยายแป๊บนึงยาย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไม่เห็นจะทะนุถนอมฉันเท่าลำไยเลย นี่ตราตรึงอ่ะ
หรือเรา
ไหนเราตั้งโพลซิว่ารูปนี้ควรอยู่บ้านบุ๋มห้องทำงานพี่พีหรือว่าห้องนอนพี่พีดีคะเท่าบ้าน
ตัวจริง
เขาเล่นกับแรงนะ ได้นะเดี๋ยวหนูติดไว้หน้าบ้านนะทะเลสาบ นี่
อ่า
รั้วบ้านแทนป้ายนางร้าย
ใช่เหรอ
ให้ทุกคนรู้เลยว่านี่บ้านนี้พีทก็เคยมาพีทมาเยือนและให้เซ็นลายเซ็นด้วย และให้เขียนด้วยเนี่ยสาขาโรงพยาบาลว่ามีกี่ที่ยายกลับมาลูกยายลงมา
ยายไม่เอาแล้ว
ยายก็ลงมาเร็วมา
ยายเหนื่อยอ่ะ
ยายมาลงมา ยายลงมาลงมาดีๆหนูไปไหนอะ
ยายไม่เอาแล้วยายจะกลับห้องนอนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยาย มายายจะกลับนอนแล้วเหรอลูกข้างล่างมันก็เย็นน่ะพี่ไม่อุ้มหนูใช่ไหม
ยายจะไปแล้ว
ยายเหนียว ยายจะนอนแล้วยายง่วง ยายจะนอนแล้วพี่พีท
ยายจะไปแล้วตลก
เฮ้ยได้เป็ดอ่ะ ยายเหนื่อยยายท้อ
เดี๋ยวก็ ยายจะไปแล้วหนู
ตลกมาก
เดี๋ยวก่อน
ยายบอกว่าไม่ไหวยายปวดหัวมาก
เอาอีกแล้วไม่เอาไม่กลับลูก
นี่ หุยคิวตั้งรูปไว้ไหนดีหัวเตียงลงหัวเตียงห้องนอนพี่พีท ปลายเตียงพี่พีทบ้านบุ๋มหรือในลิฟต์โรงพยาบาล ตั้งรูปหนูในลิฟต์โรงพยาบาลแล้วกัน ลิฟต์โรงพยาบาลค่ะ โอ้ย คิวตลกอ่ะ
ยายแป๊บนึงนะ
ยายอยู่เป็นมาก ยายคิดถึงแก้วหรือว่าอะไร เขาไปยืนรอพ่อเขาหน้าห้องน้ำเธอฉันไม่อยากจะเมา
ยายมารอเขาไง
ตกลงเอาคนเคาะแล้วนะ
ไปขอดูผลโหวตหน่อย
ไม่คนเดี๋ยวก่อนเขาเคาะว่าให้เอารูปหนูไปในลิฟต์โรงพยาบาลนะ
ลิฟต์โรงพยาบาลเหรอ
ใช่แต่ขอเป็นลิฟต์ที่คนไข้ขึ้นนะไม่เอาลิฟต์หลังที่ให้หนูลงอีกนะหนูกลัวอันนั้นหนูทำให้เดี๋ยวเล่นดิ ในลิฟต์เลยรู้กัน เรารู้กัน พ่อใส่คำพูดไม่ดีเลย ฉันไปกดตุ๊กตากันมา
มีที่โรงพยาบาลมีหมอพัฒนาการครับ จริงๆนะวันนี้เป็นวันที่เราเจอกันในรอบแบบเป็นอาทิตย์อะ2 อาทิตย์ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือกิจกรรม ที่เขาได้ทำกับหนูคือไปรอหนูคีบตุ๊กตา
มันคือความสุขของเรานะ
ความสุขของหนู <laughs> จริงๆแล้ว
ความสุขของหนู แล้วความสุขของพี่พีทไม่ใช่หนูแล้วเหรอ
ความสุขของหนู
แล้วความสุขของพี่พีทไม่ใช่หนูแล้วเหรอ
ดูหนูคีบตุ๊กตา
แล้วเป็นความสุขไหม
เขาก็ยืนดูหนูคีบตุ๊กตานะ เป็นชั่วโมงเลย
หันไปบอกฟิลแล้วหนูไม่ใช่ความสุขของพี่พีทแล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ส่งซีนใหญ่ให้เลยนะเนี่ย <laughs> แล้วพี่พีทบอกว่าเบื่อจังเลย
ไปแล้วนะ
<laughs> เขาล้างมือเขาเตรียมไปอ่ะฉันก็รู้แหละ
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน